กดไปโดนโอเคต้องขุดติ้งไปด้วยเออนี่แหละอยู่ในหมู่บ้านแล้ว โอ้ย skeleton เต็มไปหมดเลย วันนี้คุณ เอ็น พี ซี ผมขโมยเตียงคุณไปแล้วนะหวังจะไม่โทษกันเอาล่ะเมื่อกี้ผมเจออะไรบ้างวะเนี่ย golem หวัดดีนายคือผู้พิทักษ์ใช่ไหม โอเคตอนนี้ฉันจะเป็นผู้พิทักษ์มั่งก็คือผู้พิทักษ์ขโมยของเอง วันนั้นจะขโมย เออชีวิตฉันไปนะ โอเคผมจะไปขโมยหมดไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ยนั่นนี่นะว้าวของดีอยู่ที่สินะ อาจจะมีหรือมีโอ้ เจ้าของบ้านใช่ไหมครับเนี่ย คุณมาทำอะไรกับเจ้าของบ้านมาเนี่ยโอ้ยรู้สึกหวั่นใจว่ะทุกคน หวั่นใจ ไปไปไปก่อนไปก่อนครับเอ่อที่นี่จะมีซ่อมบานรูมครับ ก็เลยไปสิครับไปสิ ไปผมจะโอ้โหมากันสองคน เออครับผมวิธุระ เอาละเนียนๆหน่อยแล้วกัน พอดีผมมาซ่อมของนะครับไม่มีอะไรนะครับ อะไรกี่กี่อุ้ยเออดีได้ไปกันหมดนะ โจกนี้มันบ้ามากเลยโอเคครับพอดีต้อง มีผู้คนจ้างไหมผมขโมยเอาไปซ่อมไปนะผมจะเอาไปหมดบ้านนี่แหละไม่เหลือเลย ขอบคุณครับเอ้ยไม่มีใช่ไหมไปต่อไปต่อข้างในผมได้อะไรมั้งเนี่ยอุ้ยแต่ละอย่างอะไรมั้งเนี่ย อุ้ยได้ของดีไปหมดเลย มาโอ้โหเหล็กมาห้าก้อนดาบเหล็กที่คุณเหล็ก What นี่มันดวงดีมากเลย ถ้าดวงดีขนาดนี้ให้เพชรผมก็เถอะนะครับ เอาไปเลยกัน เผื่อต้องใช้ในยามฉุกเฉินนะ อาจจะไม่ฉุกเฉินมากอะไรเฮ้ยมันเหล็กอะมันเจออะไรบ้างเนี่ยมีตัวอะไรปะเนี่ย โอเคจะขุดไปกัน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเพราะว่าผมนอนแล้วแน่นอนผมจะนอนให้นะนะทุกคน เออ ของดีของดี ของดีเอาผ้ามาเงียบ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 อร่อยเอาอะไร มีอีกไหมไม่ผมเจอเจ้าของอุ้ยสวัสดีครับไม่มีอะไรนะ อย่ามองอย่างนั้นสิฉันกลัวกลัว โอเคอาจจะสำรวจหมดไหมหรือไม่หมด อุ้ย ก็ได้ไม่ได้ด้วยฟิสิกส์แล้วว่าเนี่ยไม่มันผมตรงข้ามได้ไม่ใช่เหรอ โอเคโอ้ เอาละอุ้ยเห็นแล้วไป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 อุ้ยอุ้ยเจอ ไม่มีมีไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้น อุ้ยแต่ละอย่าง โอ้ โอ้ยดาบเหล็กทอง อุ้ย obsidian โอ้โห โอ้ยแต่ละอย่างทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหม นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย งง งง ทุกคนผมได้ เหล็กมาโคตรเยอะแล้วแต่ได้อย่างก็คือมันซ้ำด้วยนะแต่ได้อย่างมันซ้ำด้วยได้ดาบเหล็กมาสองอัน ได้รองเท้าเหมือนกันได้กางเกงเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีแล้วครับฝาแฝดกันเป้าครับเนี่ยเก็บของเหมือนกันเลย เดี๋ยวบอกอย่างนั้นสิ เออผม เออเออโอเคครับมามาเอา โอเคครับซ่อมมาแล้วแหละเออ เงียบเงียบไปแล้วครับเดี๋ยว บอกเลยว่า ถ้าเห็นนะครับไม่รู้หมดแน่โอเคผมก็บอกเข้าไปเอ้ยเอ้ยไม่เห็นใช่ไหมอ่ะไม่เห็นใช่ไหม ไม่ไหม โอเคไม่เห็นนะครับ โอเค เอาล่ะ ก็จะไปสำรวจบ้านตัวอื่นกันว่าโอ้ยไม่มีแรง โอ้ย มีของขนมปังแค่สองอันเองเหรอปกติมันมีเยอะนะ เอ็ม ซี ไม่ได้น้อยขนาดนี้นี่มาบ้านเอง บ้าน เอ็ม ซี มันรวยขนาดนั้นนะรวยเหล็กเหรอ โอ้โห ไม่มีอะไรไม่อะไรอะไรเข้าบ้านเฉยๆครับ ขอให้เป็นวันที่ดีโอเคไปแล้ว โอ้มีผึ้งด้วยมีผึ้งอู้ ไม่มีอะไรมีคีคีอุ้ยน่าขโมยไปทุกคน เอ้ย ว่านะ ใครบาดทีหลังกัน อืมไม่มีอะไรเลยแฮะ ว่างเปล่าเลยวะเนี่ย ก็สำรวจบ้านที่มันไม่มีกล่องอ่ะดิ <laughs> เอาล่ะสำรวจหมดเลยไม่เหลือสักกันเดียวแม้แต่ เอออะไรสักอย่างก็เถอะนะ อันนี้ของผมก็แบบเต็มหมดแล้วไม่มีฟางมั่งเลยเหรอเมื่อบ้านนี้เขาไม่ได้กินข้าวเลยไงวะเนี่ยอุ้ยนี่ก็ฟางฟางฟาง โอ้ย เลี้ยงม้าใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ยเลี้ยงม้าหรือเลี้ยงอะไรเนี่ยอาการแล้วเนี่ยไม่เห็นมีตัวอะไรเลย โอ้ นี่ไงม้าหนีไปแล้วเนี่ยใครวางอย่างงี้มั้งเนี่ยม้าก็หนีได้สิ <laughs> คนทำอะไรวะเนี่ยคนคนตั้งตั้งไม่รู้เรื่องเลย ดูสิมันเดินข้ามได้ไงเนี่ยขนาด งูยังเดินติดเลยเนี่ยแล้วมันไม่ออกไปได้ได้ไงวะเนี่ย โอเคผม ทดแทนด้วยการ เอ่อให้นี่เป็นอุ้ยอย่ากินอย่ากินพวกอย่ากินพวกกินอะไรก็หน้าไหนก็ได้เหรอหัวหิวขนาดไหน เอาล่ะกินเองไม่ได้หรือทำไมต้องตามผมอย่างนั้นวะน่ะ เอาล่ะ ตู่ทำไม ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ดอกไม้ทำไมวะเนี่ยอุ้ย เอ้ย เอ้ยต้องทำประตูไอ้นู่นเลยเหรอประตูนั่นดีกว่าประตู อะไรนะประตู ไอ้ประตู นารกอะเออ พี่ทำได้นะ แต่ว่า ใครทำก่อนไหมไหมตอนนี้ผมก็ต้องสำรวจบ้านให้ครบทุกหลังก่อน อาจจะมีหลังไหนที่มันพลาดไม่พลาดมั่งนะ ถ้าไม่พลาดก็มีหลังไหนที่มัน อ่าที่อุ้ยอุ้ยของของดีของดี ของผมเต็มเลยดิแต่อย่าง โอ้ยอะไรมั่งเนี่ย เออ เดี๋ยวผม เอาทรายออกไปด้วยกันไฟไม่ต้องการแล้วกันนะ ความจริงเอาเอาไว้ขุดค่าเสาเดี๋ยวไม่ต้องแล้ว เตียงก็เอามาสองอันเพื่ออะไรก็ไม่รู้กันนะ ผมจะเอาอันนี้ออกไปด้วยกันโอเคไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี่แหละทิ้งไปเลยอันนั้นก็ไม่เอาเอ้ยเอาดีกว่าเปิดตัวใช้อะไรได้แล้วนะอาจจะไม่เก่งปรุงยาแต่ว่าคุณปรุงเป็นเหมือนกันอาจจะปรุงนิดปรุงหน่อยก็เถอะนะ เอาล่ะขุดไว้ก่อนผมเผื่อผมต้องใช้อะนะอาจจะใช้เอาไว้ดำน้ำไปหาอาความแมนนะ เว้ยนั่นเนี่ยแมวแมวหน่อยแมวน้อยน้อย อุ้ยแต่ไม่มาเลยหมู่บ้านหลังนี้แสนสุขจริงๆแต่มันจะไม่แสนสุขเมื่อผมมาที่นี่แล้วนะมันเป็นหมู่บ้านที่จนแล้วเลยนะ โอเคผมจะเอาค้างไว้ด้วยแล้วกันนะ ไม่เอาดีกว่า ตัวหมายผมก็คือโกเลมตัวนี้ดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่าเอ้ยบ้านนี้ไม่เคยมาสักทีเฮ้ยไม่เคยมาไม่เคยมา มาอย่างนี้ก็เจอสิโอ้ โหอย่างใหญ่ โอ้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ โอ้บ้านโคตรใหญ่เลยบ้านใครวะเนี่ยมันหอสมุดเปล่าเนี่ย หมู่บ้านนี่เป็นซีเอาไว้ที่หลังก่อน ไอ้สมุดนี่ไอ้เนี่ยน่าจะเอาไปชาร์จได้นะแต่ของไม่เหลือแล้วดิ อุ้ยจะมืดอีกแล้วเหรอ มืดอีกแล้วนี้ อืมรู้สึกแถวนี้จะมีเสาก็ร่มรื่นดีแฮะไม่มีตัวอะไรเลยอันตรายใช่ไหมเอ็มซี มันจะมาอันตรายเมื่อผมมาที่นี่เลยนะคงไม่มีใคร กล้าขัดขวางผมแน่นอนเพราะมีดาบดาบเหล็กเนี่ย เอาแล้วจะ อุ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วเอาล่ะผมจะไปสร้างประตูนั้นดีกว่าประกอบชิ้นสวยมันกลับมาเหมือนเดิม โอเคเอาชื่อ